สะเทือนขวัญเช่นเดียวกันนะครับและเป็นปริศนาเป็นอย่างยิ่งกรณีนางสาวชนิตากินิสอายุสามสิบแปดปี ซึ่งเป็นทายาทปทุมวาสนา ปทุมวาสนาเนี่ยเคยมีกรณีที่มีกรณีฆ่ายกครัวห้าศพเมื่อหลายปีก่อน
ค่ะ
คุณชนิตาเนี่ยเป็นลูกสาวของภรรยา
คนที่สอง
คนที่สอง
ค่ะ
ขณะที่กลุ่มที่ถูกฆ่ายกครัวเนี่ยเป็นภรรยาคนที่สาม และปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีคนไปพบนะฮะเธอถูกเอาไปทิ้งร้างเอาไว้ข้างสนามกอล์ฟแถวแถวบางบ่อสมุทรปราการ ในสภาพหมดสติแล้วก็ถูกเชือกรัดคอแล้วก็เชือกมัดมือมัดเท้า ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับในทางคดี มีข้อมูลน่าสนใจนะครับตำรวจยังไม่สามารถที่จะยืนยันว่าเป็นคดีไหนอย่างไร เพราะ ข้อมูลก็ยังค่อนข้างจะสับสนและก็วกวน
ค่ะ
แต่จากการสอบปากคำแท็กซี่ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุด ตำรวจกองปราบปรามที่ลงไปทำคดีด้วยนะครับพันตำรวจเอกเจรภพภูริเดชผู้กำกับการหนึ่งกองปราบระบุนะครับว่าเรียกแท็กซี่ ซึ่งเป็นคนขับเข้าไปตรงข้างสนามกอล์ฟรปภเห็นจำทะเบียนได้
ค่ะ
แล้วขับเข้าไปส่งชายหญิงซึ่งนั่งเบาะหลัง หญิงเหมือนกับ
ซบ
ซบอยู่ที่ฝ่ายชาย
ค่ะ
แล้ววิ่งเข้าไปสักพักขับแท็กซี่ขับออกมาโดยไม่มีผู้โดยสาร แต่สักสิบนาทีมีชายคนหนึ่งใส่แว่นดำเดินออกมา แล้วในเวลาต่อมารปภถึงได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของผู้หญิง ก่อนจะไปพบว่าหมดสติในสภาพที่ถูกเชือกไนล่อนรัดคอ
ถูกมัด ค่ะ
แล้วเธอบอกว่าเธอแกล้งตาย แท็กซี่ ให้การนะครับท่านผู้ชมครับโดยระบุนะครับว่าได้รับคนร้ายกับผู้เสียหายมาจากที่แห่งหนึ่ง
แล้วก็ตามที่เรียกมาเนี่ยเรียกให้ไปส่งที่สนามกอล์ฟแท็กซี่บอกกับทางตำรวจบอกว่าตลอดทางนะคะทุกอย่างปกติไม่รู้สึกว่าฝ่ายหญิงถูกจี้หรือถูกบังคับแต่อย่างใดแล้วก็บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีสติตลอดเวลาไม่ได้สลบพอมาถึงที่หมายคนร้ายก็บอกให้จอดตรงจุดที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่เปลี่ยวตัวแท็กซี่เองบอกกับทางตำรวจว่าไม่ได้เอะใจอะไรก่อนที่จะรับเงินแล้วก็ขับรถออกมาตามปกตินะคะ
ผู้กำกับการหนึ่งกองปราบพันเอกเจรภพระบุนะครับว่าขณะนี้ได้ภาพวงจรปิดจากหน้าหอพักของผู้เสียหาย และที่เซ็นทรัลรามอินทรามาแล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่าจากการสอบสวนเนี่ยท่านบอกว่าพบว่าเวลาเกิดเหตุเป็นเวลากลางวันก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าผู้เสียหายจริงๆถ้า จะร้องขอความช่วยเหลือสามารถที่จะร้องขอความช่วยเหลือได้ทันทีแต่กลับนั่งรถซึ่งใช้ระยะทางค่อนข้างไกลแล้วก็ใช้เวลานานแล้วก็ยังไม่อยากด่วนสรุปหรือตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์ที่บอกว่ามีแหวนหายไปสองวงหรือเรื่องชู้สาวเพราะมีปัญหากับทางแฟนเก่ารวมถึงเรื่องขัดแย้งทางธุรกิจและความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องของมรดกอะไรต่างๆเนี่ยทางตำรวจยังไม่ตัดทิ้งแม้แต่ประเด็นเดียวนะคะ
รวมถึงประเด็นที่เธอระบุว่า ครอบครัวคือทรัพย์สินของเธอและครอบครัว
ค่ะ
ถูกอายัดเอาไว้
ค่ะ
อันเนื่องมาจากกรณีเข้าไปเกี่ยวพันกับพันพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์
แล้วปปงเปิดประมูลก็เลยจะไปดูเบิกเงินเพื่อที่จะไปดูว่าเผื่อจะมีทรัพย์สินของครอบครัวชิ้นไหนก็จะได้ประมูลกลับมานะคะ
ขณะที่ในส่วนของพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเจ้าของท้องที่บางบ่อสมุทรปราการ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เรียกชุดสืบสวนสอบสวนบางบ่อมาติดตามความคืบหน้าบอกในทำนองเดียวกันนะครับกำลังตรวจสอบวงจรปิดหาเส้นทางก่อเหตุและหลบหนีของคนร้าย จุดแรกที่เซ็นทรัลรามอินทราตอนสักสิบโมง ตำรวจทราบตัวคนขับรถแท็กซี่ก็อย่างที่ว่านี่นะฮะ
ค่ะ
กองปราบเอามาสอบปากคำแล้ว สาเหตุ มีทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องชิงทรัพย์เพราะแหวนเพชรหายไปสองวงของผู้เสียหาย หรือจะเป็นคดีมรดกไหม
ค่ะ
หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีเครือข่ายพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์แต่คดีเครือข่ายพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์เนี่ยน่าจะห่างที่สุด
ให้น้ำหนักน้อยที่สุดแล้วก็ท่านอำนวยบอกว่าดูแล้วเนี่ยคนร้ายก็ไม่ใช่พวกมืออาชีพเพราะว่าไปทำในจุดที่ถ้ารปภจะเรียกให้แลกบัตรก็ได้ตรงสนามกอล์ฟเนี่ยนะคะ
สเก็ตภาพสเก็ตคนร้ายมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตามคำให้การของพยาน
ค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีรูปร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผิวคล้ำและก็อย่างที่กุ๊กบอกนะฮะ
ค่ะ
พลตำรวจโทอำนวยบอกไม่ใช่มืออาชีพ นี่ฮะ มันมีประเด็นน่าสนใจก็คือเธอออกมาจากบ้านย่านรัชดา
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอจะไปที่การประมูลของปปงซึ่งอยู่แถวอ่าน่าจะอยู่แถวเมงจ่ายเนี่ยนะ แล้วปรากฏว่าเธอแวะกินข้าวเซ็นทรัลรามอินทรา
ค่ะ
แล้วถูกจี้ขึ้นรถตรงนั้นซึ่งไม่ใช่แท็กซี่
เป็นรถสีดำเก่าๆ
นะฮะอันนี้ถ้าตามคำให้การนะ
ค่ะ
แต่ไปขึ้นแท็กซี่จากจุดไหนซึ่งตำรวจยังไม่เปิดเผย
อืม
ขณะที่แท็กซี่อ้างว่าไม่ได้ผิดปกติไม่มีอาการสลึมสลือ
ไม่พิรุธใดๆทั้งสิ้น
แล้วขึ้น ทางด่วนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไปลงที่บางบ่อสมุทรปราการเข้าไปข้างสนามกอล์ฟ ทั้งหมดนี้เป็นประเด็นที่เป็นปริศนา ต้องตามกันดูต่อนะครับ อ่า